กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะน้องพุทโธก็นั่งสมาธิอยู่ที่ปู่ฤาษีค่ะท่านผู้ชม เห็นงูยักษ์ เห็น ลิงค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีนั่นใส่สุดขาวหนวดเข้าขาว มาหาน้องพุทโธบอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับน้องพุทโธพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องพุทโธพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพุท
น้องพุทโธสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โธครับสวัสดี
ครับ
น้องพุทโธค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับผม FC เนาะน้องพุทโธนี่เป็นการใช้เวลานั่งสมาธิกะดนครับท่านผู้ชม บ่าวแอมบ่ทงก็เลยมาถามมือใหม่ครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ครับมาถามน้องพุทโธล่ะครับท่านผู้ชม นั่งสมาธิเห็นหยังครับน้องพุทโธ
ครับผมนั่งสมาธิเห็นปู่ฤาษีครับ
เห็นปู่ฤาษี
ครับ
อ้าตู่บ่ผิดหวังเนาะ
ครับ
เป็นแบบไหนครับเป็นลักษณะแนวไหนปู่ฤาษีนี่ครับ
กะ ผมยาวหนวดยาวครับ
ผมยาวหนวดยาวเลย
ครับผมกะเป็นสีขาวครับหนวดกะสีขาวครับ
โอ้ครับ
ครับ
ใส่ชุดลายเสืออยู่บ่ล่ะครับน้องพุทโธ
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่เลย
ครับ
ใส่ชุดสีหยังครับ
เพิ่นใส่ชุดสีขาวครับ
โอ้ใส่ชุดขาวเนาะ
ครับ
เพิ่นอาจสิจำศีลก็ได้ครับเพราะว่าเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
ครับผม ผมยาวหนวดยาวป๊าดโธ่
ครับ
จังไดอีกครับน้องพุทโธ
บัดนี้ในความฝันผมก็เห็นเพิ่นอยู่ในป่าเลยครับ
อยู่ในป่าบ่หม้องน้องนั่งสมาธินั่นแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่ได้ฝันแม่นบ่นี่
ผมนั่งสมาธิครับ
โอ้นั่งสมาธิเนาะ
ครับ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมอันเพราะว่าน้องนั่งน้องพุทโธเพิ่นนั่งสมาธิดนครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมง
ครับ
บ่าวแอมบ่ทงก็เลยมาถามมือใหม่ครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ
ครับ
ในป่าบ่เห็นในป่าบ่ครับ
ครับเห็นในป่าครับ
ครับผม ป่าใหญ่บ่ล่ะครับน้องพุทโธ
กับป่าใหญ่ครับ
ครับผม
กะผมก็เห็นงูครับ
มีงูนำ
ครับมีลิงครับ
มีงูมีลิง
ครับงูตัวใหญ่เท่าคนนี่ครับ
โอ้ยนี่ล่ะครับงูเหลือมใหญ่เนาะ
ครับ
สิเป็นลูกน้องบริวารปู่ฤาษีก็ได้เนาะน้องพุทโธ
ครับ
ครับผม ปู่
งูตัวมีงูมีลิงครับ
ครับผม
มีกบนำครับ
ครับผม นี่ล่ะลูกน้องเพิ่นครับ
ครับ
ปู่ฤาษีเพิ่นได้ถามน้องพุทโธจังซั่นจังซี่บ่เพิ่นว่าจังไดบ่ครับ
ครับเพิ่นก็พาผมย่างไปมาครับ
ครับผม
บัดทีนี้เพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่า จะ อยากได้เลขครับแม่นบ่ครับ
เพิ่นเว้าขึ้นมาเลย
ครับเพิ่นเว้าขึ้นมาเลยว่า อยากเดี๋ยวจะบอกเลขครับ
อืมเพิ่นฮู้
เพิ่นครับเพิ่นรู้เลยครับว่าผมมาเอาเลขครับ
อืมฮู้เลย
รู้เลยครับ
ครับผม
อันนี้เพิ่นบอกว่าแล้วจะให้เลข
ครับตัวไหนล่ะครับน้องพุทโธเพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัว
ครับเพิ่นบอกสองตัวครับทั้งสามตัวสองตัวครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ตัวไหนครับ
สองตัวเพิ่นบอก51ครับ
51เนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ยังอีกครับสามตัวล่ะ
กะ สามตัวกะเพิ่นบอก253ครับ
253
ครับ
51กับ253เนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
อืมครับผม
ครับก็นับกันเลยครับ
ครับผมครับผม อุ๊ยขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆเนาะครับเนาะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
ครับผมก็มีแค่นี้ครับ
ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้อง
ครับ
น้องพุท
พุทโธขอบคุณ
สวัสดีครับ
โธค่ะ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องพุทโธกับท่านผู้ชมน้องพุทโธนั่งสมาธิเห็นปู่ฤาษีอยู่กลางป่า เห็นงูยักษ์ใหญ่เห็นลิง แล้วก็ปู่ฤาษีก็บอกเลขน้องพุทโธกับท่านผู้ชม253 253ตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็5151ค่ะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลอทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ